รากมันไม่งอกอะเนาะ
ออปชั่นเสริมนะครับ <laughs> ตะลิงปลิง นี่ในไร่ในสวน
ต้องคนตอนเป็น คนก็ตอน
โอ้ลูกใหญ่ๆ
เก่งแล้วนะก็ตัดตอนได้
กำลังดกเลย
ขนาดมีแค่ต้นมูก
เอาไม่ถึงนะครับ
ขาว
จะหักไหมน่ะ <laughs> ตีเก้าอี้ เดี๋ยวได้เสียตังค์ซื้อเก้าอี้
ไม่หักดอก
พามาเก็บตะลิงปลิง
เก็บทั้งพัวเลย
นี่ครับ ปีนเก้าอี้
ฟ้าร้องแล้วเตรียม
เตรียมหนี
ไม่ยังไม่เต็มถุงยังเพิ่งไป
เอาลูกใหญ่ๆเอาลูกใหญ่ๆ ชวนมาเก็บตะลิงปลิงต่อ
หน้าบ้านพี่ก็มีต้นนึงนะแต่ปีนี้ได้กินลูกแค่ไม่กี่พวง ตะลิงปลิง
อันนี้ดกจริงๆ
โอ้ยต้นนี้ตั้งกี่สิบปีแล้ว
เนี่ยดกจริง
นู่นสูงมากเลย นะ โอ้นี่ต้นหลายปีแล้วเนี่ยลูกใหญ่นะเอาไม่ได้
สาว30เกิดหรือยัง
30โอ้30ยังเป็นเด็กอยู่เลย
ยัง
<laughs> ยังเป็นเด็ก กินนมแม่อยู่เลย
เออ เขาอยากได้ทางนู้นอ่ะ
ก็เดี๋ยวขยับเอาทีละ ฝัง
ใช่นะ หนูว่าเม็ด
โอ้เยอะไปหรือเปล่า
ลูกมันแก่ๆอยู่กว่าหัว
เดี๋ยวบอกเอาไปถุงเลย
นี่ธรรมชาติไม่มีสารเคมี กล้องสั่น
จะทาเองเนาะเด็ดก็ได้
<laughs> เอา ถ่าย ได้อีกคลิปหนึ่งคลิปตะลิงปลิง <laughs> ไม่เสียโอกาส
ให้มากองนะ
นี่ เต็มถุงเลย
มันจะมีมากอง
บนหัวน่ะเห็นไหมน่ะ
เสียดายลูก
นี่มาฝั่งนี้นี่
เล็กๆเอาไปมันกินไม่ได้ลูกไม่เอา
เห็นไหมน่ะสองอันน่ะใหญ่ๆน่ะเอออยู่ตรงนี้
ลูกใหญ่ๆหน่อย
นั่นแหละสองอันน่ะ
ตูดมันจะแหลมๆน่ะนะ
บอ
นั่นแหละเขาเอา
อันบน
เดี๋ยว
มาดองเสียบไม้ขายมากอกดองอ่ะ
ไม่ใช่ นั่นน่ะ
ไหน นี่เหรอ
เอออีกอันหนึ่งคู่กันน่ะ
โอ้ยแล้วเอาจะสูงเลย
เออ อ๋อมาตรงนี้นี่นี่เอาตรงนี้
เอา
ตรงนี้ อย่าเก้าอี้มาใกล้ต้นแม่
เดี๋ยวมันไม่เสมอเดี๋ยวมันจะหัก
เอามาใกล้ๆต้นนะเก้าอี้น่ะ
ตกลงกันดีๆด้วย
ใครจะจ่ายค่าเก้าอี้ใช่ไหม
อย่าไปใกล้ๆต้นมันจะได้มีที่พิง มันอยู่ห่างต้นไป
ถ้าพอเสียงก๊อบแก๊บประโหนต้นไว้ก่อนนะ
อย่าฝืนนี่
เอาอย่าไปใกล้ต้น
พอแล้วเยอะแล้วพอแล้ว
ลงก่อน ลงก่อน